โอ้ย เฮาเพิ่งได้เบิ่งคลิปไวรัลเนาะ เฮาเห็นโดนแล้วล่ะ เขาแชร์อิหยังกันวะ กินไข่ กินไข่ กินไข่ต้มไข่ทอด เฮาเพิ่งได้เข้าไปฟัง พอเฮาฟังแล้วเฮาก็แบบ โอ้ย โพดโพอีหลีเนาะ คันเว้านั่นก็อย่าเว้าคักเว้าแน่จั่งซี้หลาย มันก็บ่ได้เวอร์วังขนาดนั้นดอก เพิ่นว่ากินข้าวหุงข้าวหม้อหนึ่งต้องหุงหม้อใหญ่ๆ พะนะ หุงหม้อใหญ่ๆ แล้วก็ต้องเอาไปแช่ในช่องฟรีซ จะกินทีก็ต้องมาแบ่งใส่ไมโครเวฟแล้วก็กิน มันก็บ่ได้ลำบากขนาดนั้น เฮาว่าเนี่ยปัญหามันอยู่ที่โตกับผัวโตแล้วล่ะ ว่าสิขี้เหนียวอีหยังจั่งซั้น เฮาสิบอกว่าโตน่ะควรสิบอกผัวโตเนาะว่าที่รัก ข้าวน่ะหุงหม้อหนึ่งอะ ค่าไฟมันก็ไม่ได้แพงหรอก แล้วการที่ฉันต้องเอาข้าวไปใส่ในช่องฟรีซแล้วจะกินทีมาเวฟทีนึงน่ะ ราคาค่าไฟก็ไม่ได้ต่างกันหรอก เธอต้องบอก เธอต้องอธิบายให้ผัวโตเข้าใจ แต่ว่าเฮาว่าปัญหามันอยู่ที่โตแหละ แล้วสิบอกว่าคนฝรั่งน่ะ เขาฮู้อยู่แล้วว่าเฮาเป็นคนไทย เฮากินข้าวบ่ได้กินขนมปัง เพราะฉะนั้นน่ะ ก่อนที่เธอสิมาเนี่ย เธอต้องบอกผัวโตหรือเปล่าว่า ฉันกินข้าวนะ ฉันไม่ได้กินขนมปัง ข้าวเนี่ยฉันต้องได้กินทุกวันทุกมื้อนะ เมียฝรั่งกินไข่ต้มไข่ทอดไข่ดาวแทบทุกมื้อ กินเพื่ออยู่ มันก็อีหลี แต่มันบ่ได้เป็นทุกบ้านเธอ เฮาสิบอกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย มันก็มีหมู มีไก่ มีผักเผือกอีหยัง มีครบเบิดทุกอย่าง มาม่งมาม่า ปลากระป๋อง มีเบิด ปลาทูน่า ปลาหมงปลาหมึก อาหารทะเลแช่แข็ง มีครบเบิด มันอยู่ที่โตเนี่ยสิปรับโตจั่งใด บ่แม่นว่าเมียฝรั่งทุกคนเนี่ยมาเนี่ยลำบากทุกคน แต่เฮาสิบอกว่าการมาอยู่เมืองนอกเนี่ยมันลำบากกว่าอยู่เมืองไทย แต่ว่ามันบ่ได้แบบเวอร์วังขนาดเนี่ย เข้าใจบ่ คือว่า โอเค ชีวิตเนี่ยมันก็บ่ได้แบบสวยหรู ฉันเป็นมาดามซื้อกระเป๋า ถือกระเป๋าช้อปปิ้งตลอดเวลา นั่นมันก็บ่แม่น ผู้บางคนน่ะมันอาจสิมี ถ้าได้ผัวรวยอีหลี แต่ว่าส่วนใหญ่ส่วนมากมันก็บ่ได้เป็นจั่งซั้น ทุกคนเนี่ยต้องทำมาหากินนะจ๊ะ เพราะว่าเฮาสิแนะนำโตเด้อ โตอะลองหางานเบิ่ง หางาน ถ้าโตมีเงินเดือน ถ้าโตบ่ต้องขอผัวเนี่ย เฮาว่าชีวิตโตเนี่ยสิดีขึ้นหลายหลายเลยอีหลีเด้ โตอยากกินอิหยังโตสิได้กิน โตอยากเฮ็ดหยังโตสิได้เฮ็ด บ่ต้องมานั่งรอผัว ขอตังค์ผัว อาทิตย์หนึ่งจ่าย 20 ยูโร 50 ยูโรจั่งซี้ เฮาเป็นผู้หนึ่งเคยเจอมาจั่งซี้คือกัน สิกินช็อกโกแลตอันหนึ่งเนี่ย 3 ยูโร ก็บ่ให้กิน เพราะว่ามันแพง แต่ว่าเรื่องกินข้าวกินอิหยังจั่งซี้ก็บ่เคยมีปัญหาเด้ ถึงจะขี้เหนียวจั่งซั้นก็บ่เคยมีปัญหาอีหลี มันอยู่ที่เฮาเว้านำ แล้วบอกว่าฝรั่งเนี่ย เดือนหนึ่งจะได้ออกไปกินข้าวนอกบ้านสักสองครั้ง บางบ้านมันก็เฮ็ดจั่งซั้นอีหลี แต่บางบ้านมันก็บ่ได้เป็นจั่งซั้น ถ้าโตมีเงินน่ะ โตน่ะสิกินทุกมื้อ ออกไปกินข้าวนอกบ้านทุกมื้อ โตก็เฮ็ดได้ เฮ็ดงานน่ะบ่มีเวลาไง ก็ออกไปกินข้าวซื้อ 10 ออย 20 ออย จบ บ่ต้องมานั่งเฮ็ดกับข้าวนู่นนี่ คือเสียเวลา บางทีเฮ็ดงานก็เมื่อยแล้ว แล้วฝรั่งเนี่ยกินไข่ กินไข่ต้ม ไข่ทอด ขนมปัง นู่นนี่นั่น คือมันเป็นอาหารเช้าของเขา เขาบ่ได้ตื่นมาแล้วกินข้าวคือจั่งเฮา แล้วบอกว่า เออ ฝรั่งเนี่ยจะไปเมืองไทยเนี่ยต้องเก็บเงินนะ ค่าตั๋วก็เป็นแสนแล้วต้องเก็บเงินไป ไหนจะที่บ้านที่เมืองไทยอีก ต้องไปเลี้ยงนู่นนี่นั่น มันอยู่ที่โต โตบ่ต้องเลี้ยงพวกนั้น พวกเมืองไทยก็ได้ เงินอยู่ในกระเป๋าโตน่ะ โตบ่ต้องควักออกให้ไผก็ได้ ถ้าโตบอกว่าโตบ่มีเงิน โตลำบากขนาดนั้น โตเฮ็ดงานโตลำบาก โตสิให้คนอื่นเฮ็ดหยัง โตไปเที่ยวโตก็ไปเที่ยวกับผัวโตเท่านั้นเอง ฝรั่งเนี่ยไปเที่ยวปีละครั้ง นั่นมันก็อีหลี เพราะว่าบางคนเนี่ยได้ไปปีละครั้ง เพราะว่าเขามีฮอลิเดย์ ฮอลิเดย์แค่ปีละหนึ่งครั้ง เขาอาจสิมีแบบกำหนดของเขา แต่ละประเทศมันก็บ่คือกันแม่นบ่ อย่างประเทศที่เฮาอยู่จั่งซี้ ฮอลิเดย์ 5 อาทิตย์ 6 อาทิตย์ ฝรั่งน่ะสิไป ไป 5 อาทิตย์ 6 อาทิตย์พักร้อน เพราะว่าอิหยัง เพราะว่ามันได้เสียค่าตั๋วไปแล้ว มันก็อยากสิรีแลกซ์ นึกออกบ่ คือแบบเสียตั๋วแพงแล้ว มันก็อยากอยู่โดนๆ มันก็อยากใช้ชีวิต นี่คือเหตุผลของฝรั่ง เฮาเองบ่แม่นกูรูฝรั่ง แต่เฮาก็อยู่เมืองนอกหากินเอง เฮาถึงบอกว่าบางทีนะ การที่โตเนี่ยมาเว้าในคลิปวิดีโอ มันเป็นคลิปไวรัล แต่ว่าคนด่าหลาย เว้าอยู่พื้นฐานความเป็นจริง บ่แม่นเว้าแบบเวอร์วังขนาดนั้น มันบ่ได้ลำบากขนาดนั้น เฮาสิแนะนำเด้อ ถ้าโตลำบากขนาดนั้นน่ะ โตต้องคิดใหม่แล้วล่ะ โตต้องกลับไปอยู่เมืองไทย เพราะว่าเมืองไทยนี่มันบ่ได้กินแต่ไข่เด้เธอ ฝรั่งหรือคนไทยการใช้ชีวิตต่างๆ นานาเหมือนกัน มันอยู่ที่การปรับตัว มันอยู่ที่การดำรงชีวิตของแต่ละบ้านแต่ละครอบครัว ถ้าเป็นเฮาเจอผัวที่ว่าขี้เหนียวขนาดนั้น ต้องหุงข้าวแล้วก็แช่ตู้เย็นแช่ฟรีซไว้ขนาดนั้น โอ้ย เฮาถิ่มแล้ว หาผัวใหม่ อีหลี อย่าไปทน นั่นแหละที่เราออกมาทำคลิปแบบนี้นะคะ เราอยากจะบอกว่าเราเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่อาศัยอยู่เมืองนอก เราเคยมีผัวฝรั่งเหมือนกัน เราเคยเจอคนขี้เหนียวเหมือนกัน แล้วเราก็ปรับตัว มันอยู่ที่เราปรับตัวมากกว่าแหละ มันอยู่ที่การคุยด้วยว่าเราคุยกับผัวแบบไหนยังไง อยู่เมืองนอกมันไม่ได้แบบสบายเหมือนอยู่เมืองไทย การกินการอยู่นั่นนี่นู่น มันไม่ได้เหมือนกัน มันก็จริง แต่ว่าอย่างที่พูดแหละว่ามันก็เวอร์ไปอ่ะ เวอร์อีหลี ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อยากจะบอกว่าการที่เรามาอยู่เมืองนอกนะ ช่วยเหลือตัวเองได้ก็ช่วยค่ะ หางานทำเองได้ก็หานะทุกคน อย่ามัวแต่แบมือรอเงินผัวนะคะ ผัวให้เงินใช้ก็โชคดีไป แล้วเราก็เอาเงินผัวมาเก็บได้เนาะ เราหางานทำ เวลาโดนผัวไล่ออกจากบ้าน หรือว่าเวลาผัวไม่ให้ตังค์ เราก็ยังมีตังค์ใช้จ่ายอยู่นะจ๊ะ แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องกินไข่ต้มไข่เจียวทุกวันนะจ๊ะ